นี่พี่ใหม่จะแต่งทีเดียวสองคนเลยเหรอคะ
โอ้ยเจ๊ดูที่กองเขาทุกคนมาสายต้องรีบแล้ว
โอ้รีบแต่หนูเล็กยังไม่มาเลยอ่ะเข้าก่อน
ฮะ
สิ
นี่มาแล้วมาเลย
มาแล้วค่ะ
เอ๊ะเสร็จแล้วนะคะแต่งหนูเล็กเลยนี่หนูเล็ก
จ้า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 เร็วเอ๊ะ
มานั่งเดี๋ยวนี้เลย
กองเขารออยู่มาแล้วแต่งเร็วๆเขารอ
เลย
รีบจังเลยนะคะ
ทุกคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
หนูเล็ก
ฮะ
เขารีบยังจะกินอยู่นั่นแหละแต่งหน้าก่อนเร็วๆเข้า
แป๊บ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 พี่ค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
เข้าฉากแรก
อ้าวไม่ได้เดินด้วยขา
ตลกตลก
เร็ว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 เขารีบ
อร่อยมากเลยค่ะ
หยุดเลยหยุดกินเลยฉันน่ะรีบฉันน่ะรีบสีผิวก็ไม่สม่ำเสมอแต่งหน้ายากมากเลย
อ๋ออย่าเพิ่งกิน
รู้ตัวหรือเปล่า
พูดเป็นเล่น
นี่จริงเลยนี่ดูหน้าผากสีดำตรงนี้ขาวตรงจมูก
ไม่เชื่อดู
ทำไมสีผิวไม่สม่ำเสมออะ
เขียว นี่
จริงเหรอคะพี่
ไปทำอะไรมาหรือเปล่าตากแดดแพ้อะไรหรือเปล่า
เฮ้ยพี่มันเป็นไปได้ยังไงอะคะปกติสิวเสืออะไรหนูไม่มีเลยนะคะแล้วแดดหนูไม่เคยตากเลยด้วยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะคะทำไมสีผิวไม่สม่ำเสมอ
ไม่เคยแพ้อะไรไหม
ไม่เคยค่ะ
เอ้าแดดก็ไม่ตากแพ้ก็ไม่แพ้แดดสิวก็ไม่เป็นทำไมผิวหน้าไม่สม่ำเสมออะ
โอ๊ย ทำยังไงดีอะทำไงดีอะคะพี่แต่งแบบว่ากลบๆให้หายไปหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวรอ
พยายามค่ะเจ๊จะพยายามค่ะเจ๊จะพยายาม
เดี๋ยวก่อนแต่งหน้าให้เสร็จไปทำงานให้เรียบร้อยถ่ายละครให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
คุณหมอคะหนูมีปัญหาเยอะมากเลยค่ะคือปกติแล้วเป็นคนสวยมากแล้วก็สิวอะไรเงี้ยไม่เคยเป็นเลยแล้วก็
ครับผม ครับ นั่นน่ะสิฮะครับผม
ค่ะ
แดดก็ไม่เคยโดนเลยนะคะแต่มันแปลกใจว่าทำไมผิวมันไม่สม่ำเสมออะค่ะ
ครับ มันอาจจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็อาจจะมีไฟนะครับในห้องเนี่ยก็มีส่วนหรือว่าบางทีเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนเป็นอะไรต่างๆนะครับ ทั้งหลายเนี่ยเป็นปัจจัยเลย
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีขั้นตอนในการรักษายังไงบ้างคะคุณหมอ
จะมีลักษณะของการทำทรีทเมนต์ใช้ตัว Ultra Deep Layer นะครับ
Deep layer
ใช่เป็นการใช้วิตามินนะครับผลักเข้าไป
ค่ะ
อ๋อผลักวิตามินเข้าผิวบำรุงให้
ใช่ครับเทคนิคที่ 2 ที่เราใช้เนี่ยคือการยิงเลเซอร์นะครับการใช้เลเซอร์นะครับเข้ามาช่วย
เลเซอร์ อ๋อจำพวกอะไรคะ
เช่น VIPL ครับเช่นพวก Soft Light นะครับ VIPL เหมือนแสงแฟลช
ค่ะ การดูแลตัวเองก็สำคัญใช่ไหมคะหลายๆคนเขาจะบอกมีขั้นตอนกี่วิธีอะไรยังไง
สำคัญ ก็มี 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 เลยก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับประการที่ 2 ก็คือการทำอารมณ์ให้แจ่มใส
อ่า
นะครับแล้วก็ประการที่ 3 ก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเท่านี้เอง
อ๋อ
แล้วเท่านี้มันจะครบเหรอคะ
ครับ เท2 3ครบแล้วนะครับ
ครบจริงๆเหรอคะ
จริงครับ
ครบแล้วอย่าเลิกนะคะ
โอ้ยจีบกันอย่างนี้เลย ขอบคุณคุณหมอก่อนดีกว่าเอ๊ยยังไงนี่ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้